ไอชิบหายเอ้ยต้องตั้งคอมงี้เล่นไม่สะดวกดิ ฮัลโหล มองไม่เห็นเชี่ยอะไรแน่นอน ไอ้อิบไอ้ แม่งกระดัน ดัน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  มึงดูสภาพ ไอชิบหาย ในโดนั่นน่ะ มันคือความชิบหาย อยากให้เห็นชัดๆ อ่ะเราไม่เห็นหน้ากู อ่ะ ประมาณนี้กูไม่มีกล้องใช้โทรศัพท์ เฮ้ยเดี๋ยวช่วงนี้มันหน้าหนาว เฮ้อ เฮ้ย คนหัวลุกเลย เรียบร้อยตายหา ต้องชนะต้องโชว์เทพให้คนดู ประตูจีนเช็ดแม่ สัตว์เอ้ย เจ็ดแม่แบตจะหมด เตรียมพร้อมไว้ทุกสถานการณ์จะดีที่สุด โอ้โห เห็นวูบาบ เห็นตุ้มตาม ขออนุญาต FK อย่าเบียมหน่อย เห็นหน้ากูหน่อย เจ้าของช่อง เครื่องตัดสินชะตากรรม อย่าให้กูเป็นเอล โอเคเป็นผู้เล่น อยู่ไกลไว้ก่อน ปลอดภัย ไร้การควบคุม วิ่งเข้าไปชนบอล ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย มึงมาช่วยกูก่อน Help me please อาบาตาครับ กลางโล่อย่างเดียว กลางโล่อย่างเดียวเลย พุ่งไปชนบอล เอาซานต้าให้แตก เอาซานต้าให้แตก ไม่ต้องมาสนตู้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อชัยชนะครั้งนี้ฉันฝ่ายได้ด้วยหัวหน้า ข่าวเช็ดหยอดสู่ต่อ แล้วก็รางวัล ปราบเอล yes เค ในที่สุดก็ชนะ โอ้ย โอ้ย มาเลย โอโบตุกู พักหน่อย อร่อยเด ตูจะไม่ยอม ตูจะต้องชนะอีก บอลไม่มาหรอกมั้ง ฮะ เก่งมากเลย ไอชิบหาย ตัวแพ้แล้วไอ้แก เอาเบอร์ตัวกู เอาจะเบสบอลดีกว่า No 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 เอาจะเบสบอล no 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 no.